สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องไก่ชน วันนี้เราก็จะมาซูมแบบใกล้ๆกับลูกไก่ชุดวัยสามเดือน เป็นไก่พม่าสีขาวที่เราได้ทำขึ้นมาจากสายเหล่าที่มี เพื่อให้คงรูปแบบการต่อสู้โจมตีให้ใกล้เคียงกับต้นเหล่าที่สุดในด้านชั้นเชิงลีลาแข้งเปล่า พร้อมความแม่นยำ ในภาพนี้ก็จะมาพูดถึงรูปร่างลักษณะของลูกไก่ ทรวดทรงท่าทางโดยทั่วไปประกอบกัน ใบหน้าแหลมกลมกลึงเหมือนหน้านกยูง หน้าแบบนี้ลดบาดแผลเวลาชน รวมทั้งเพิ่มอัตราการหลบหลีก หรือเอาตัวรอดนั่นเอง งอนเล็กคางรัด ตาเป็นประกายแจ่มใส มีความปราดเปรียวและคล่องตัวสูง ปากหนาสั้นอวบได้สัดส่วน ปากบนและปากล่างเท่ากัน ปลายปากงองุ้มเล็กน้อย รูจมูกใหญ่กว้าง เพื่อเพิ่มระบบการหายใจในเวลาชนได้ดี สนับปีกหนาใหญ่ เพิ่มประสิทธิภาพในการบิน ลำตัวยาวสมส่วน เพื่อการยืนและทรงตัวที่ดีเวลาชน ปั้นขามีกล้ามเนื้อ แข้งกลมเรียวยาว นิ้วเหยียดตรงเวลาจับไก่ยกขึ้น ก็จะเป็นลักษณะพื้นฐานในการจับดูไก่ และก็มีกระดูกโครงสร้างที่ดี เนื้อหนังหนา คือเกราะป้องกันที่ดีเวลาปะทะ เหมาะสำหรับที่จะเป็นไก่ชนกีฬา ขนพื้นตัวสีขาวมีแซมเล็กน้อย เป็นลูกไก่ที่เลี้ยงบนดินมาตั้งแต่เล็ก เรื่องการปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมค่อนข้างดี เลี้ยงง่าย จากการทำลูกไก่มาหลายชุด ชุดนี้ถือว่ามีความสวยงามในลักษณะที่ชอบมากๆ